เปิดพินัยกรรมดารารุ่นใหญ่ มอบเงินล้านให้แม่บ้านที่ดูแลนานกว่า 8 ปี เรามักจะเห็นเรื่องราวความประทับใจระหว่างเจ้านายและแม่บ้านอยู่เสมอ แม้จะมีสถานะเป็นเจ้านายลูกน้อง แต่พวกเขานั้นก็ผูกพันกันมากกว่าที่คิด อย่างกรณีของเฉินซ่งยง นักแสดงอาวุโสจากไต้หวันที่ได้มอบเงินหลักล้านเพื่อตอบแทนแม่บ้านของเขา เฉินซ่งยง เสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ด้วยภาวะไตวาย เขาไม่มีคู่สมรสหรือบุตร ทรัพย์สินจึงถูกแบ่งให้ญาติสนิท และมีรายงานว่าเขาได้แบ่งเงินจำนวน 4 ล้านบาทให้กับยูน แม่บ้านชาวอินโดนีเซียที่ดูแลเขามานานกว่า 8 ปี ทั้งสองผูกพันกันราวกับพ่อและลูกสาว โดยยูนได้เดินทางกลับอินโดนีเซียในเดือนมีนาคม โดยเธอนั้นกล่าวว่ายังไม่รู้ว่าจะนำเงินที่ได้ไปทำอะไร พร้อมเผยว่าก่อนที่เฉินจะเสียชีวิต เขาได้เพิ่มเงินเดือนของเธอเป็น2เท่า และยังมอบเครื่องประดับทองคำให้เธอเป็นโบนัสสิ้นปี ยูนได้ซื้อที่ดินหลายแปลงในอินโดนีเซีย และลูกๆของเธอก็เติบโตกันหมดแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่มีภาระใดๆต้องกังวล ปัจจุบันเธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการอบขนม และได้เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ นอกจากนี้ยูนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวัน เมื่อเดือนมกราคมว่า เธอยังคงเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงเฉิน ในอดีตเฉินเคยตื่นตีสองทุกวันเพื่อลุกเข้าห้องน้ำ มันจึงทำให้เธอติดนิสัยตื่นในเวลาตีสองแม้ว่าเฉินจะจากไปเป็นเดือนแล้วก็ตาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ